เรารวมทุกอย่างเข้ามาไว้ใน Database เดียวกัน แต่ก่อนที่จะเอาเข้ามาใน Database เราจับเข้า LLM ก่อนฮะเพื่อทำให้ unstructured data กลายเป็น structured data ตามที่ผู้ใช้งานต้องการ แล้วทีนี้เราก็จะได้ Database นะฮะที่อยู่ในรูปของ structured data พร้อมจะเอาเข้า Search Engine พอมันอยู่ในรูปแบบของ Search Engine แล้วเนี่ย เราค้นปุ๊บมันได้ข้อมูลทันทีนะฮะเราก็ทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งให้คนใช้ครับนะครับ วิธีก็ง่ายมากเลยก็แค่เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็ใช้งานนะครับ มีทั้งเว็บทั้ง Android iOS ฮะ อยู่ในสภานะครับ มีคน สู้กันอยู่ค้นเลยฮะว่าอันนี้ได้ไม่ได้ยังไง เราคำนวณออกมานะครับว่าจากประมาณ 10 วันเนี่ย 80 ชั่วโมง เราลดเวลาไปได้เหลือชั่วโมงเดียว 80x ที่ลดลงฮะชั่วโมงหนึ่งเฉลี่ย 9,000 บาท ต่อมานะฮะเรามี live demo ด้วยนะฮะขอโชว์สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมทางทีมเราไม่ได้พูดเปล่าๆนะครับ แต่ว่าในหนึ่งคืนที่ผ่านมา เราได้ทำเว็บไซต์จริงเพื่อ demo ขึ้นมาด้วยครับ โดยที่เราทำการ สามารถที่จะ search keyword นะครับ ลอง search keyword เลยครับ สมมุติทรัพยากรน้ำนะครับ เสร็จปุ๊บเรา search นะครับ พอ search เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นกฎหมายทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติต่างๆอะไรเงี้ยครับ สรุปเป็นคำพูดที่ประชาชนก็เข้าใจง่าย ท่านสสสวนะครับ เวลาไปพบประชาชน ใช้คำพูดนี้ครับคุยกับประชาชนเบื้องต้นได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอ้างอิงไปที่กฎหมายแม่ได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดแล้วอันนี้คือ เราไม่ทิ้งใครจากต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ ดังนั้นแล้วขอเชิญทุกคนมาใช้ ขอบคุณครับ